ของการส่งเสริมของสวทชนะคะ
ฮะ
ที่จะพยายามผลักดันให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาทำงานร่วมกับนักวิชาการมากขึ้นในการที่จะหาสิทธิบัตรใหม่ๆนะคะโดยเขาได้กำหนดเครื่องหมายในการที่จะเริ่มต้นการทำงานที่พลิก
ครับ อืม
การทำงานเดิมๆไปเป็นเรื่องของ Fast Forward ไปดูในรายละเอียดของข่าวค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงค่ะ
หัวเลี้ยวหัวต่อของการ
โดยผู้อำนวยการสวทช รองศาสตราจารย์ ดร.ศักรินทร์ ภูมิรัตนะกล่าวว่าแผน Fast Forward มีจุดประสงค์เพื่อเป็นตัวเร่งให้ประเทศไทยมีการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิจัยและภาคเอกชนในการสร้างนวัตกรรมมาต่อยอดเชิงพาณิชย์มากยิ่งขึ้นโดยปัจจุบัน สวทช ถือครองสิทธิบัตรประมาณ 250 สิทธิบัตรซึ่งเป้าหมายของแผน Fast Forward สวทช ต้องการให้ประเทศไทยมีสิทธิบัตรเพิ่มขึ้นเป็น 100% ในปี 2551 ผ่านการทำงานร่วมกับเครือข่ายพันธมิตร
เป้าหมายของโครงการ Fast Forward เป็นสิ่งที่สวทช จะร่วมกับพันธมิตรของสวทช นะครับช่วยกันเร่งเพิ่มอัตราเร่งในการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศนะครับเพื่อที่จะให้เรามีความสามารถพื้นฐานที่จะผลิตสิทธิบัตรมากขึ้นนะครับผลิตความรู้ที่จะมา ทำให้ก่อประโยชน์ทางสังคมและเชิงพาณิชย์ได้เร็วขึ้น ตั้งเป้าไว้ว่า ในแง่ของสิทธิบัตรในส่วนที่สวทช จะสนับสนุนและส่งเสริมและทำขึ้นเนี่ยนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสิทธิบัตรอยู่ประมาณ 50 อันนะครับ ปีนี้เราตั้งใจจะทำให้ได้ 70 นะครับและปีต่อไปเนี่ยก็จะเป็น 110 เพราะนั้นเราก็จะ double ใน 2 ปีครับเพราะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเร่งด้านนี้นะครับ พร้อมกับเร่ง การสร้างโครงสร้างพื้นฐานวิทยาศาสตร์ด้านต่างๆ เพื่อให้เราสามารถที่จะมีความรู้ เป็น เศรษฐกิจบนฐานความรู้ให้ได้ครับ
ขณะนี้ประเทศไทยมีการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนาน้อยกว่าประเทศที่อยู่ในระดับเดียวกันที่คิดเปรียบเทียบต่อ GDP อยู่ที่เพียง 0.28% ในขณะที่สิงคโปร์ไต้หวันและเกาหลีมีการลงทุนสูงกว่าไทยถึง 8 เท่าทำให้ประเทศเหล่านี้มีจำนวนการจดสิทธิบัตรมากกว่าไทยถึง 200-300 เท่าต่อจำนวนประชากร 100,000 คนซึ่งในปีนี้สวทช.จะยื่นขอจดสิทธิบัตรอีก 70 ผลงานคิดเป็น 35% จากปีที่ผ่านมา
ทั้ง fast แล้วก็ forward เร็วด้วยแล้วก็ไปข้างหน้าด้วย
ค่ะ
นะครับ
ไม่น่าเชื่อคุณหนุ่มในเรื่องของเม็ดเงินงบประมาณในการที่จะส่งเสริมในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาบ้านเราเนี่ย 0.28% ของเขาเรียกว่างบประมาณรวมของประเทศเนี่ยจะมีผลมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไต้หวันสิงคโปร์แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเกาหลีด้วยนะคะเขามีเม็ดเงินในการลงทุนสนับสนุนในเรื่องของงานวิจัยเนี่ยมากกว่าเรา
อืม อ่า
8 เท่า
ครับ
ทำให้เขามีสิทธิบัตรมากกว่าเรา 200-300 เรื่อง
ครับ
มีผลมาก
ก็คืออย่างของเรานี่ปีนี้จะมีจดถึง70ผลงานใช่ไหมฮะ
ค่ะเสนอไปจด 70 ผลงานนะคะ
แล้วก็คาดว่าในปีหน้าก็คงจะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะฮะจาก50เป็น70และจาก70ก็น่าจะเป็น100 กว่าๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ในวันนั้นมีการพูดถึงขนาดว่าในการพยายามผลักดันให้มีการเพิ่มเม็ดเงินงบประมาณในการวิจัยมากขึ้น
ใช่
พูดกันถึงขนาดว่าจะส่งเสริมให้กับเด็กๆในสมัยนี้เนี่ยหันมาสนใจ เรียนในด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นด้วย เพราะว่าพอเป็นเรื่องของคณิตวิทยาศาสตร์เนี่ย
ไม่เอา
<laughs> นะนั่นก็เป็นพื้นฐานที่เราเองนั้นต้องเข้าไปปลูกฝังนะคะให้เด็กไทยรู้สึกว่าเฮ้ยการเรียนวิทยาศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะช่วยประเทศชาติได้นะคะ
ครับ สำคัญ